ค่ะก็ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่า คือเหมือนเขาก็เป็นแบบว่าเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราก็แบบเหมือนได้เห็นมุมไม่ได้ดูแบบเต็มเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ได้เห็นแวบๆอะไรเงี้ยก็แบบรู้ว่าเขาแบบดังมากอะไรเงี้ย
ใกล้ๆเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่กล้ามองค่ะ
จริงๆใช้คำว่าเกินปกได้ไหม
<laughs> อะไรนะ
เกินปก
เกินปก
เพราะจริงหรอเออ
อ๋อหมายว่าหล่อเกินปกใช่ก็หล่อหล่อหล่อเกินปกใช่ค่ะ
มาข่าวนี้กันดีกว่านะครับ คุณแม่คนสวยของเราคุณมิวนิษฐา
ค่ะ อืม
ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าเธอแต่งงานแล้วก็มีลูกน้อย แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยยังไม่ได้ไปฮันนีมูนนะครับเพราะว่าหนึ่งติดช่วงโควิด
ค่ะ อืม
แล้วพอไปฮันนีมูนเนี่ยเขาไปเจอหนุ่มหล่อคนหนึ่งนะ ซึ่งจะเป็นใครนั้นเราไปฟังจากปากเธอกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่า คือเหมือนเขาก็เป็นแบบว่าเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราก็แบบเหมือนได้เห็นมุมไม่ได้ดูแบบเต็มเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ได้เห็นแวบๆอะไรเงี้ยก็แบบรู้ว่าเขาแบบดังมากอะไรเงี้ย
ใกล้ๆเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่กล้ามองค่ะ
จริงๆใช้คำว่าเกินปกได้ไหม
<laughs> อะไรนะ
เกินปก
เกินปก
เพราะจริงหรอเออ
อ๋อหมายว่าหล่อเกินปกใช่ก็หล่อหล่อหล่อเกินปกใช่ค่ะ <laughs> หัดเชื่อไหมคะว่าเป็นฮันนีมูนรอบแรกเลย
รอบแรก
จริงมันเป็น
เห็นบอกว่าเป็นการพักผ่อนจริงๆของจริง
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันมันติดค้างมาตั้งแต่คือฮันนีมูนอันเนี้ยมันแบบว่าถูกพูดคุยกันตั้งแต่ตอนแต่งงานแล้วค่ะแล้วก็พอดีว่าตอนนั้นเราแต่งงานไปเสร็จก็มีโควงโควิด แล้วก็มีลูกอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นี้มันก็เลยแบบติดค้างยาวมาแบบว่าเนิ่นนานสามสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยก็พอตอนนี้มารินเขาเริ่มแบบว่าโตเขาเริ่มแบบว่ารู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถไปฝากมารินไว้ที่บ้านคุณตาคุณยายได้อย่างแบบสบายใจอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าโอเคเหมาะสมแล้วในการที่จะไปตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มันก็คือพักผ่อนแบบจริงๆเลยอะค่ะมันเหมือนแบบว่าคืออย่างสมมติว่าเวลาเราเราอยู่บ้านอะไรเงี้ยเราก็จะแบบมีเรื่องลูกที่เราจะต้องพะวงต้องแบบว่าดูแลลูกคอยเล่นกับลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าพอเนี้ยพอเราเป็นสองคนเราเหมือนแบบอยากจะไปกินนู่นก็ไปอยากจะ ตื่นกี่โมงก็ได้อยากจะทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแบบไม่ต้องคิดอะไรเผื่อเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาก็อยู่กับคุณตาคุณยาย happy มีความสุขดีอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบไม่ต้องห่วงเขาไปเลยอะไรไม่นะเราไปพักผ่อนเลยแทบจะไม่ได้ช้อปปิ้งแบบช้อปปิ้งน้อยมากเลยเพราะว่าแบบ คือแทบจะอยู่ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นแบบเมืองติดทะเลของเขาอะไรเงี้ยค่ะก็คือไปแบบพักผ่อนไป สบายๆไปหาอะไรทานอะไรเงี้ยคือเราก็วางแบบไว้คร่าวๆอะนะว่าไม่อยากจะให้อายุห่างกับมารินเยอะเพราะว่าเราก็อยากให้เขาเหมือนแบบเป็นพี่น้องเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ๆเพื่อนกัน แสดงว่าผู้หญิงผู้ชายก็ได้
จริงๆสำหรับมิวอะอะไรก็ได้เพราะว่าพอมันมีมารินมาใช่ไหมคะแล้วรู้สึกว่าโหผู้หญิงแบบ น่ารักมากเลยรู้สึกว่าแบบเขาเขาแบบโอ้โหเขา เราชื่นใจมากเวลาที่เขาทำอะไรหรือเราได้อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่า เออถ้าแบบเป็นผู้หญิงอีกคนก็เราก็แบบ happy มากๆเลยหรือถ้าเป็นผู้ชายก็โอเคก็จะได้ลองเลี้ยงลูกผู้ชายดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มได้ใช้บ้างแล้วแต่ว่าด้วยความที่มารินไม่ได้ติดตั้งแต่เด็กเพราะเดิมไม่มีไม่มี
ก็ดึงอยู่นั่นน่ะ
ก็จะดึงติดได้แบบแป๊บหนึ่งดึงออกพอรู้ตัวดึงโกยออกแบบบางทีแบบติดเป็นเล็กๆเป็นสิบอันเลยนะรู้ตัวปุ๊บกวาดออก <laughs> ก็รู้สึกว่าแบบเอ้าอุตส่าห์ร้อยผมมานะลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใช้กิฟอีกเพราะว่าลูกไม่ชอบติด
แต่แม่ก็อยากแฟชั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ลูกก็คือรู้สึกว่าแบบเราก็รอเวลาที่เราอยากจะติดกิฟให้เขามาแบบ
เออ
นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยมัดจุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ วันนี้มันสามารถมัดได้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่ให้ความร่วมมือ
โอ้ยังสวยอยู่เลยอะ
ใช่แต่งงานกันมาก็อยากจะไปฮันนีมูนบ้างเพราะว่าลูกก็โตแล้ว
นะฮะ ใช่เตรียมมีลูกคนที่สองแล้วเออ
ถูกต้องใช่ค่ะอ่ะก็ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะอ่ะ
อ่ะ ใช่ครับผม